เปิด7คลังทัพบกสหรัฐ ล่าสุดมีการขนรถถัง M2A4 หลายร้อย พร้อมอัตจรซุกโปแลนด์ ขณะที่รัสเซียมีการเตรียมเปิดศึกตะวันตก จากที่สถานการณ์ของยูเครนโดยภาพรวมค่ะไม่สามารถที่จะต้านทานการบุกของกองทัพรัสเซียได้ โดยเฉพาะแนวหน้าค่ะที่ถูกทำลายยุทโธปกรณ์ไปแล้วเป็นจำนวนมากทำให้มีการรายงานถึงการเคลื่อนย้ายอาวุธชายแดนครั้งสำคัญ ล่าสุดค่ะ วันที่ 4 กรกฎาคมเว็บไซต์ Top War มีการออกมาเปิดเผยว่า กองทัพบกสหรัฐเริ่มที่จะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางทหารไปยังคลังสินค้าในเมืองโปวิสซึ่งก็ตั้งอยู่ในโปแลนด์ สถานที่ดังกล่าวค่ะเป็นส่วนหนึ่งของระบบจัดเก็บสำหรับกองกำลังกองทัพสหรัฐในยุโรปที่เรียกว่า APS 2 Army Preposition Stock 2 การถ่ายโอนอุปกรณ์ค่ะดำเนินการโดยกองพลสนับสนุนภาคสนามของกองทัพที่ 405 ในช่วงแรก อุปกรณ์ดังกล่าวค่ะถูกจัดเก็บอยู่ในคลังสินค้าในเมืองแมนไฮในเยอรมนี ซึ่งก็มีการรอการสร้างคลังสินค้าในเมืองโปวิสให้เสร็จสิ้น สำนักข่าวของกองทัพบกสหรัฐค่ะได้มีการประกาศการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ โดยจะประกอบไปด้วยรถถังค่ะประมาณ 100 คัน รถรบทหารราบ M2A4 จำนวน 152 คัน ปืนใหญ่อัตราจร M109A7 จำนวน 18 กระบอก รวมถึงยานยนต์รักษาความปลอดภัย สะพานโจมตี และก็รถหุ้มเกราะด้วย อุปกรณ์ที่เคลื่อนย้ายค่ะก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับปีกตะวันออกของนาโตโดยกองกำลังติดอาวุธของสหรัฐ โดยโกดังค่ะตั้งอยู่ใกล้กับสนามบิน ซึ่งก็จะช่วยให้สามารถขนส่งบุคลากร และกองพลยานเกราะทางอากาศได้ทันที โดยกองพลค่ะจะสามารถรวบรวมยุทโธปกรณ์ทางทหารที่จำเป็นทั้งหมดได้ รวมถึงสต็อกกระสุน ชิ้นส่วนอะไหล่เชื้อเพลิง และของเหลวปฏิบัติการ จากนั้นกองพลก็จะสามารถไปยังพื้นที่วางกำลังได้ กระบวนการนี้ค่ะได้รับการวางแผนมาหลายปีแล้ว สหรัฐได้มีการเตรียมแล้วก็ขนส่งยุทโธปกรณ์ไปยังเมืองแมนไฮเนื่องจากมีสถานที่จัดเก็บที่เหมาะสมอยู่ที่นั่น ขณะนี้ค่ะ การก่อสร้างฐานอุปกรณ์ในโปวิสเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสัญญาที่ได้รับการลงนามในปี 2019 แล้วก็มีการตัดสินใจไว้ก่อนหน้านี้ ขณะนี้ค่ะอุปกรณ์ก็กำลังถูกถ่ายโอนไปยังโปแลนด์ กองทัพบกสหรัฐค่ะ มีคลังสินค้า APS จำนวน 7 แห่ง ได้แก่ APS 1 ตั้งอยู่ในดินแดนของสหรัฐอเมริกาแผ่นดินใหญ่ APS 2 ตั้งอยู่ในยุโรป APS 3 ค่ะ ตั้งอยู่บนเกาะดีเอโกกาเซีย และบนเรือ รวมถึงเรือขนส่งที่แล่นในภูมิภาคแปซิฟิก APS 4 ค่ะ ตั้งอยู่ในญี่ปุ่น และก็สาธารณรัฐเกาหลี APS 5 ตั้งอยู่ในคูเวตและก็กาตาร์ APS 6 ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองชาลสตัน รัฐแคนซัส อ่าวกวนตานาโม ประเทศคิวบา และบนเกาะดิเอโกกาเซีย และ APS 7 ค่ะ ตั้งอยู่ในประเทศอิตาลี ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม เว็บไซต์ Top Cr. มีการออกมาเปิดเผยด้วยว่า อังเดร รูเดนโก นักข่าวสงครามของ VGTRK กล่าวถึงความขัดแย้งในยูเครนจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า แต่รัสเซียควรที่จะเตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งต่อไปกับตะวันตก สงครามกับชาติตะวันตกนี้จะจบลงในไม่ช้า แต่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับครั้งต่อไป นอกจากนี้ในการรบในอนาคตจำนวนทหารจะไม่ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษว่าเป็นข้อได้เปรียบ ทุกอย่างจะถูกตัดสินโดยเทคโนโลยีทุกวันนี้ ประสบการณ์ของสงครามครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างมาก ความพร้อมในการใช้งานของอินเทอร์เน็ต ความสามารถในการมองเห็นและการกำหนดเป้าหมายขีปนาวุธผ่านดาวเทียม ปัญญาประดิษฐ์สำหรับการค้นหาและทำลายเป้าหมายโดยการใช้ UAV ทุกอย่างบ่งบอกว่าในอนาคตศัตรูจะสามารถทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีกองกำลังที่เล็กกว่าก็ตาม ดังนั้นวันนี้เราจึงต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีและนำเข้าสู่กองทัพให้มากที่สุด ไม่เช่นนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะสายเกินไป รูเดนโกมั่นใจในแผนการของชาติตะวันตก ซึ่งกำลังเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการทำสงครามครั้งต่อไป รูเดนโกกล่าวสรุปว่าศัตรูจะหยุดความขัดแย้งในปัจจุบัน และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในไม่ช้า เขาจะทำเช่นนี้โดยคำนึงถึงสงครามในอนาคต ซึ่งเขาจะเตรียมการอย่างจริงจังมากกว่าสงครามในปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าให้เราหลอกตัวเองอีก